โอ้โหพี่น้องถืออีกแล้วถืออีกแล้วปลาดุกคือเก่าบ่
นี่
อ๋อติดตัวปลาดุกอีกแล้วพี่น้องโอ้ตัวใหญ่เติบอ๋อใหญ่ๆเนาะ
ตาออก
อืมแมงดาพี่น้อง
ยังบ่ครบบ่ครบ
บ่ครบบ่จะไปไว้ได้ได้บ่
ได้ได้ได้
อืมแมง
อ๋อมีแมงดาพร้อมพี่น้อง
อ๋อแมงดาโดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อโดยมาพบพ่อกับน้องลาตีเด้อพี่น้องเปิดภาพมามื้อนี้กะทงไห้ทงนาพี่น้องพอดีลงมาทงนาเนาะมื้อนี้ว้าบรรยากาศกะพอดีแบบมืดๆค่ำๆเลยพี่น้องมากับไอ้เก่งสองคนเนาะโอ้บรรยากาศก็อยากมืดๆแน่แหละพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ก็หกโมงปลายๆแล้วเนาะสบายดีได้อไอ้เก่งเด้อ
สบายดีเด้อ
ใส่หมวกมาพี่น้องมื้อนี้ <laughs> เพิ่นกำลังตอนนี้เนาะเพิ่นเพิ่นกำลังขวดอันขี้กระดักเนาะ
แม่นขวัญทักแห่ขี่สลักครับ
แม่นเพราะว่า ขี้สะดักบ่ขี้อิหยังบ่แม่นขี้กระเดือนเด้อพี่น้อง <laughs> คล้าย
เพิ่นเอิ้นก็บ่เข้าใจคือกันทักแห่บ่ได้แม่นหยัง
คล้าย แม่น จักเพิ่นเอิ้นว่าอิหยังหากบ่แม่นขี้กระเดือนเนาะ
พอละ หลาย
พอแล้วบ่
มักหลายแม่นเอาน้อยหนึ่งก็พอละ
อืมนี่ บ่ได้หลายเติบแล้วเนาะเพิ่นก็สิไปใส่เบ็ดพี่น้องมื้อนี้หลังจากที่ว่าเราลาวเบ็ดแล้วแล้วก็ลองมาใส่เบิ่งพี่น้องเฮาก็ยังบ่ฮู้เพราะว่ายังบ่เคยใส่เนาะเป็นครั้งแรกเลยที่ว่ามาใส่อยู่นี่หั้นนะเพราะว่าเห็นแต่ทางแบบผู้อื่นใส่เนาะน้องลาตีก็เพราะว่าเฮาใส่บ่เป็นพี่น้อง <laughs> ไอ้เก่งเพิ่นเคยหาอยู่หากินแล้วก็พอรู้จักวิธีใส่มี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์ว่าคือบ่เฮ็ดหลายๆร้อยหลังแหน่เนาะพี่น้องก็เลยแบบเฮ็ดอยู่บ้านคือกันเนาะไอ้เก่งเพิ่นเอาไปใส่ก็สามสิบปลายหลังแบบนี้แหละเฮาบ่ได้เฮ็ดแบบหลายหั้นนะเพราะว่าอยู่พี่แฮ่งบ่มีหม้องใส่แหน่ก็เลยเฮ็ดไปส่ำนี้ก่อนเนาะแต่ก็ได้แหละส่ำนี้ก็ใส่เลย
ได้ปะ
เพราะว่าค่ำแล้วเนาะ
ยังบ่เคยมาใส่
แม่น
ยันยันยันเป็นไห้
มันเป็นทุ่งนาเฮาบ่ได้อันนั้นข้าวเพิ่นบ่เป็นหยังดอกแต่ว่าอยู่บ้านน่ะแบบว่ามันเป็นทุ่งนาบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ
ตรงหน้า แม่นเป็นบ่ห้ามแล้ว
เพิ่นบ่ได้ว่าอิหยังอะนะใส่ได้เฮาบ่ได้เหยียบข้าวเพิ่นเดะตามคันนาเนาะอันนี้เฮาไต่แพดขึ้นมาก่อนมันมืด
ใส่ซักลงไว้
แม่น
ใส่แผ่นปะ
ไต่แล้วจังแจ้งน่ะ
มาขึ้นก่อนก็ได้
มันเริ่มค่ำแล้วพี่น้องเพิ่นใส่แล้วอันหนึ่งเนาะ
ทำแล้ว
อืมใส่ได้ลังหนึ่งแล้วบ่
แม่นหลังที่สอง
อันนี้ก็มันบ่อยากมีหม้องใส่พี่น้องเพิ่นก็ว่าถ้ามีหม้องใส่หลายค่ะเฮาก็เฮ็ดหลายเนาะ
มือของใส่
แม่นอยู่บ้านก็คือกันพี่น้องพอได้กินเฮาก็บ่ได้ใส่หลายดอก
ใส่นี่เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิถือหรือบ่ซ้ำ
ลองลองเนาะลองเบิ่งก่อนได้สองหลังแล้วเริ่มมืดมาเลยเนาะ
กลับไปกลับมาของนี่
เลาะๆเบิ่ง อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะแต่ว่าบ่ได้หลายเพิ่นเฮ็ดแต่เก่ามันเป็นนานาแล้งนาเหือเนาะบ่ได้เฮ็ดโดนแล้วเพิ่นก็เลยมาเฮ็ดอีก
เพิ่นเพิ่นเฮ็ดกูปีบ่นี่
เห็นปีกายนี่ก็เฮ็ดได้ปีนี้ก็เฮ็ด
หาก็เฮ็ดสองปีนี่
แม่นแต่เก่าอยู่แถวอันนี้ก็บ่ได้เห็นเพิ่นเฮ็ดเดะ
อืม
อาจจะบ่มีผู้เฮ็ดหั้นแหละ
มันมีปลาอยู่บ่เนาะ
จักสิมีหรือบ่ลองเบิ่งบ่มีก็บ่เป็นหยัง <laughs> ลองใส่ทางนั้น
ลองเบิ่งเนาะ
แม่น
นะฮะ
เอาโคมมานำมันสิถือให้
ขึ้นมาทางเทิงก็มันบ่มีน้ำอย่างครับลงทางนั้นเฮาถือมานี่เฮายังบ่ฮู้เลยว่าเฮาสิได้ใส่เบ็ดหรือบ่ซ้ำบ่มีน้ำ
เอา อืม แม่น หม้องใดน้ำมันอยากบกแล้วฝนก็ตกช่วงหลังๆเนาะ
อืม
ช่วงนี้ผัดเซาตกแล้ว
ใส่พอดีตอนแรกมันมืดเลยเพื่อมาแต่เวียดีค่ำ
แม่น แม่นพอดีค่ำก็มาใส่ยามค่ำ <laughs> ได้บ่
ใส่ลงมานี่แล้ว
อืมลองใส่เบิ่งเนาะปักได้อยู่บ่เลยดินแข็งบ่จ๊ะ
โอเคนี่อ่อนไปหาไปห้ามไปเลยห้ามบ่ฮู้มันใส่
<laughs> ลองใส่เบิ่งได้ยินแต่เสียงเขียดพี่น้องเอ้ยเนาะเสียงเขียดอันตะแอกเขียดน้อยหั้นแหละ
ไปหน้าบ่เพิ่น
แม่นบ่เขียดเขียดนา รวมมิตรจักแม่นหรือบ่
ใส่ยายไปเนาะ
เพิ่นใส่หมวกมานำ <laughs> เห็นหุ่งอยู่บ่เลย
เห็น
ถ้าบ่เห็นน่ะใต้โคม <laughs>
เอาบ่ฮู้บ่อนใส่ซ้ำเขาก็ใส่มั่วไปเลยคือกัน
เออ
ใส่ที่ต้นแหละ
เด้ปักปักไว้แถวนี้แหละเนาะ
น้ำมันใสเนาะนี่
อืมน้ำใสๆพี่น้อง
ใสคักอีหลี
จักสิมีหรือบ่มีเนาะลองเบิ่ง
น้ำคือใสแท้มีบ่
เด้เราใส่ไว้อันหนึ่งต่อไปอีกหลายหลังเติบแล้วเนาะมาทางหลังพู้นละเริ่มค่ำแล้วจ้า
นิ่งเลย
อากาศหลังจากฝนเขาตกเนาะ อ้อบางหญ้าหลายๆนี่นี่บ่น้ำก็ส่ำนี้แหละเนาะ
ใส่ผักดีเนาะ
ข้าวเพิ่นก็งามอยู่บ่นี่หรือบ่ปานใด
อืมข้าวเป็นกำลังงามเขียว
เนาะเขียวงามอยู่ในทางเทิงพู้นก็งามอยู่ มาใส่ทางพี่เนาะบัดนี้ทางทางน้ำหลายๆแหน่พี่น้องเพราะว่าน้ำน้อยเนาะหม้องน้ำน้อยก็บ่ได้ใส่ได้โคมเพราะว่ามันมืดแล้วโอ้คันเบ็ดเพิ่นมาใส่เบิ่งทางนี้อีกเนาะยังหลายหลังอยู่เลยพี่น้องพู้สิใส่เบิดอยู่บ่ล่ะ
บ่ฮู้ละ
โอ้หมาเห่าพี่น้อง
แค่บ่เบิดครับ ลอง
ไก่เฮือนคนหมาเห่า
บ่มีน้ำ
อืม เริ่มมืดมาแล้วเนาะมีแต่ว่าเราก็สิอ่าพอไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเพราะว่าเราสิมาถ้ามาเบิ่งพี่น้องว่าสิถูกหรือบ่ถูกเนาะตอนยามพู้นแหละเอาแบบบรรยากาศมืดๆเลยพี่น้องพู้ <laughs> เสียงเขียดเสียงอันนั้นฮ้องอยู่เนาะถ้าเบิ่งตอนเรามายามเบ็ดว่าสิถูกหรือบ่
มีปลาบ่
<laughs> แม่นว่าสิมีหรือบ่มีเนาะลองเบิ่งเพราะว่าเรายังบ่เคยใส่แหน่
ปลามันกิน
มันก็มีในทุ่งนาน้อยๆเดียวพี่น้องบ่รู้ว่าปลาสิมาแต่ไสเนาะ
น้ำใสยังดิ่งเลยนะ
เด้น้ำใสๆลองเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดเนาะถ้าลุ้นนำกันพี่น้องติโตพี่น้องบาดนี้เนาะเราก็มายามเบ็ดหลังจากที่ว่าใส่แล้วเนาะพี่น้องพู้ไอ้เก่งเพิ่นว่าว่าเห็นปลาถูกเบ็ดแล้วพี่น้องว้าหมานอยู่บ่
ปลาไปเลย เป็น ปลา เออ น้ำ
ว้าถูกเสย
สามตัวแล้ว
ได้สามตัวแล้วติ
นั่น
ป๊าดพี่น้องเอ้ยปลาดุกปลาดุกพู้อืมตัวบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
อืม
พอดีพอดีพี่น้องใส่แยงนี่เราก็อันเมื่อซักเครื่องอิหยังก่อนพี่น้องแล้วก็มายาม
อ้าเมื่อเมื่อดนแล้วเนาะ
แม่นโดนเติบแล้วเพราะว่าเราไปซักเครื่องมาจั่งมายามหั้นนะมายามยามรอบดึก
อืมแต่ดนล่ะ
เนาะ
ตัวนี้น่ะมันถือ
อืม
ตั้งแต่ใส่แล้วเนาะ
แม่นเพราะว่าเราใส่มานี่ก็บ่แม่นเป็นชั่วโมงจักเนาะ
แม่โมง
เพื่อซักเครื่องแล้วแน่พี่น้อง
สามตัวเลย
เราได้แยงมามื้อนี้เราสิเอาเราเอาแยงมาใส่ปลาดุกพี่น้องเราสิไปเลาะเบิ่งทางพู้นอีกบัดนี้ใส่กลับคืนบ่
นี่
เออ
ใส่ปลาไว้ที่เก่า
แม่นใส่ปะไว้คือเก่า
เดี๋ยวข้าวพุ่นละ
เพิ่นนุ่งเสื้อแขนยาวมาเนาะบัดนี้เพราะว่า
ฝน
มันฝนตกฝนรินหน่อยหนึ่ง
มีฝนตก อันนั้น
อืม
มีมีอันได้ผมไง
ถือสิถือดอก
อ่ะมาล้าง
ไป ไปเลาะเบิ่งอีกเนาะ
ฝนตกน้องเอ้ย
โอ้ฝนรินพี่น้องมาเบิ่งยามดึกเนาะเราสิมาลงให้เบิ่งยามเช้าพี่น้องพอดีบรรยากาศยามกลางคืน <laughs> ว่ามันดึกโพดแหละ อ่า ตัวนี้บ่ถึกเนาะ
บ่ถือกูลงไปหลุมกู
ปูลงหลุมก็ได้
ใส่
ป้าเสียงเขียดพี่น้องดังสวดๆ
อ๋อใส่เบ็ดสองหลังถือซ้ำ
แม่น อย่าดอกได้พอได้กิน พอปิ้ง <laughs> พอได้ปิ้ง
อืม
เสียงเขียดฮ้องพี่น้องเอ้ยอยากดังกันนั้นหน่อยหนึ่งเนาะดังๆหน่อยหนึ่ง
เพิ่นว่าว่าเพิ่นมาก้านนะแถวนี้
แม่น
ผิดหลาย
ก็จะมาการเขียดก็พอได้กินอยู่ดอก เขียดก็กินแหละเนาะก็เลยว่าลองมาหาปลาเบิ่ง กินเขียดดูหลาย <laughs> อยากกินปลาติ คิดฮอดอันปลาบ้านอ้ายเก่งเพิ่นหลายหลายพี่น้องพอได้กิน มาทางเฮาแล้วก็บ่ค่อยได้กิน ซื้อก็ได้อยู่เนาะสิบสองพันก็พอได้กิน
อืม
กู้ไปเลยบ่หรือว่าใส่ต่อ
หาปลาเลย
เออ
มันถี่คือจังสิกู้แบบมันใกล้กัน
อืม เฮาใส่แคมทุ่งนาแหละพี่น้องทางทางเทิง เอาตัวนี้คือบ่เอา
เบ็ดเออเบ็ดเหี่ยแต่ข้าวก่อนพุ่น
แม่นบ่
จะใส่ทำอิฐ
<laughs> เบ็ดตัวเองเหี่ย
อ่าแมงดาเอาบ่
เอาเอา
บ่ครบมือบ่เนาะอ๋อบ่บ่
ครบได้บ่เอาก็อย่า
ครบบ่
อืมเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนอืมแมงดาพี่น้อง
โอ้บ่ครบบ่ครบ
บ่ครบบ่ จับไวๆได้ ได้บ่
ได้ได้ได้
อืมแมง
อ๋อมีแมงดาพร้อมพี่น้องเอ้ย
อ๋อแมงดา
เด็ดขาบ่
เขาเจ้าใส่แนวใดนี่นะ
บ่เด็ดขาเนาะ
เบิ่งดูเอาโคมออกดูจังเบิ่ง เอาโคมออกก่อน ยับออกจากโคม อืมพี่น้องมีหอยแมงดาพู้นเนาะเอามันอยู่ในไสนี่นะ
ในน้ำนี่แล้ว
ป๊อพี่น้อง
อ้าย
แจ่วแมงดาแซ่บได้
แม่นๆเอาใส่ถุงเลย
อืมได้หอยแมงดาเนาะ
มาแต่ไสเนาะบาดนี้เนาะ
หมานหมานหมาน แมงดาก็มีอ่ะ
เอาบ่ต้องเด็ดตีนเนาะ
ต้องเด็ดย่ายย่าน
ลองมันไต่ขึ้นเด้อ
บ่ เขาก็หูดธงมันไว้ติ
ไป
อุ้ย
ทางใหม่เฮา
อย่าพึ่งเขาอย่ามันอันนั้น
ออกว่ะ
อืมมีเสยเนาะ ทุ่งนานี่มีแมงดา
แมงดาก็มี
<laughs> หมานสุดๆเลยติ <laughs> ได้สองโตนี่พอแจ่วแล้ว
แมงดามันบ่
โตนี่สามโตสิบพันตลาดกะ
หลังนี้คือป่าหมุนเลย
เป็นหยัง
ป่าหมุนนี่
ปอ
ไปลุกไปลุก
เป็นหยัง
ป่าหมุนเลย
อืมถืออีแล้ว ปลาดุกปลาดุก
อ่ะ อ่าปลาเข่า ปลาก็เริ่มคือเขา
อืม ได้อยู่ดอกคอยเอา มันถือปลาพี่น้อง มันถึกโดนผลเนาะ ปลาติโต ปลาหยาของนำบ่นี่นะ
ปลาตัวจนหลุน
อืมพี่น้องหมานหมาน ได้ปลาดุกอีกแล้วเนาะตัวใหญ่เติบพุเอ้า ขายเอาเองเด้อ
สี่ตัวแล้ว
ได้สี่ตัว <laughs> ได้สี่ตัวแล้วพี่น้องมันๆว้ายเอ้ย แล่นปักมือ ว้า ฝนตกลินพี่น้องมานปลาดุก เพิ่นสิใส่ต่อเลยว้าเริ่มตกแฮงอีกแล้ว นี่นี่คือเช้าแล้วเนาะ
เนี่ย
ตกมาอีกแล้วเด้นี่ โทรศัพท์มันแล้วบ่มีหัวแนวกลาง
อืมคือแห้งแท้ เออหมวกน้ำแขวนดิ
เจ้าบ่ได้เอามา
มีหมวกอันหนึ่งเอาบอก
ไม่ใช่
ตกหรือว่าตกแห้งถึงเอา
เจ้ามาเจ้าไว้ใส่
เอามาเอามา เนี่ย อ่ะ
<laughs> เน็บใส่หัวส่งอีกได้ <laughs> ได้อยู่ ไปเลยซะ
น่าเคยไม่ขัด
แมงไหม้ หลายกระดอก ตัวบ่ถือก็มี ฝนตกลินพี่น้อง
ถือกระช่างได้สามสี่ตัวแล้ว
บ่ถือก็อย่าได้ได้สามโตสี่โตก็พอแล้ว <laughs> พอแจ่วอยู่ดอก
สี่ตัวแล้วได้เห็นไหม
แม่นได้สี่โตเลยเด้ตัวใหญ่เติบมีแมงดาพร้อม
มาให้แมงดานะเออ
เออ โอ้ ได้ยินเบิดเสียงเขียดเสียงกบ ตัวนี้บ่ถือเนาะ
อืม
มันก็ตัวมานตัวบ่มานหั้นแหละ อันนั้นอันนี้สิเป็นผลเด้อพี่น้องที่ว่าคุลงมานี่
อืมเสียงฝนมาแล้วเนาะ
แม่นเริ่มแห้งแล้ว ไปขึ้นเทิง เฮาก็ย่างยามยามไป เลาะคันนาอยู่ ตัวนี้
ลูก
หลุดบ่
แม่
อือหลุดแล้วเฮามายามโดนเกิน
เกี่ยวเลย
โอ้
ขออนุญาต
ถือซะเนาะอยู่นี่กะ
ขออนุญาตเดินลงโพสต์กันเด้อ
แม่ มันหลุดพี่น้องเอ้ย มันโดนเกินไป เพิ่นใส่ปลาไว้เลย อืมแมงไหม้หลายแท้ๆจักแมงไหม้หยัง
ปลากินเล็กกระดูกสั้น
ตัวนี้ก็ มาปลดเอาตัวนี้อีก
เล็ก มันลายลังมานี่เนาะ
แม่นทางพุ่นก็มีเด้
เอาลังหนึ่งเนาะ
ไป
ที่ถิ่นกันโทษ
มาใส่เบ็ดกับนุ่งโสกขายาวพี่น้องบางอย่างเต็ม
ตังไปที่เจ้า หลายลังละสี่ครับ
อืมทางพุ่นก็มี ทางหลุมพู้นก็ยังบ่
นี่ยังยังหลาย
เออ ทางพุ่นก็มี
เนี่ยไปขัดมันอยู่ดึงเขาละ
เพราะว่าอั่นเพิ่นใส่เลาะๆตามคันนาเนาะ ได้ยินแต่เสียงเดึกๆมานี่แฮ่งสิมีแต่เสียงเขียดเสียงกบ
เขียดมากขนาด
ผ่านทางมากี้นี่ก็เห็นเขียดตะปาดเนาะเขียดตะโลหั้นแหละ โคมกันอยู่พี่น้องสองตัวแต่ว่าเราบ่ได้เอา มันบ่หลายเราบ่เอาเนาะวะปะไว้ ให้แผ่ <laughs> มาทางนี้อีกแล้วเนาะ ปลากินเบ็ดอีกแล้วพี่น้องพู้
คือว่าอาหารนี้ก็ใส่เนาะ
แม่นบ่
คือบ่เห็นเด้
อ๋อพู้
โอ้กูมาที่
พู้พี่น้องถืออีกแล้วถืออีกแล้ว ปลาดุกคือเก่าบ่
นี่
อ๋อติโต ปลาดุกอีกแล้วพี่น้องพู้ตัวใหญ่เติบ อ๋อใหญ่ๆเนาะ
ปลาออกจากหนองที่อันนี้
แม่นบ่
มันคือสีพันๆ สีขาว
ปลาดุกปลาดุกนาบ่จัก
ๆอุ้ยปักมือ
ค่อยๆจับเด้ ไผสิไปเลี้ยง เห็นแต่ไหนา
<laughs>
มันบ่ว่าสิเลี้ยงปลาใส่ทุ่งไหนา <laughs> ปลาปลาปลาทุ่งนาบ่จัก
มีไปเลี้ยงใส่ให้หน้าดอก
แม่น
น้ำตกไหลสะดักโอก
มานอีกแล้วพี่น้องพู้ตัวใหญ่เติบเนาะ เว้ย ถ่อกันเลยกับตัวอยู่บ้าน <laughs>
เอ๊ะเกือบบะ
คอยจับไว้อยู่
กับโตละ
ย้านมันอันนั้น บ่แม่นสี่ห้าตัวเลยบ่พู้ เราใส่อันแยงสีเขียวมื้อนี้ อันนี้น่ะเจ้าเฮ็ดเอาบ่หรือว่าแม่เฒ่าเฮ็ด
อันนี้นะ บ่เพิ่นซื้อ
ซื้อบ่
จักซื้อใส่หยังมาแหละ
เออแล้วเราก็เลยได้เลยเนาะ เราคิดว่าอันเจ้าเฮ็ดไว้
บ่เฮ็ดบ่ทัน
เด้ เพิ่นก็สิใส่ปะไว้อีกเนาะ
ใส่นิ่งไว้เล็กน้ำ
คือบ่ถูกกบ <laughs> คือบ่ถูกกบวะ
มันสะอาดครบ
อืม ใส่แบบนี้แหละพี่น้องเราก็บ่ได้เฮ็ดหลายเพราะว่า ใส่หลายหลังก็สุดท้ายก็ถูกน้อยคือเก่าเราก็ใส่พอดีพองาม
แล้วก็ส่งไปจักให้
อืมค่อยๆเกาะเสือเลยค่ะ
โอเค
มันสิถูกมือ ดึงได้บ่ ค่อยๆดึงได้บ่
กดให้อยู่แล้ว
อืม
เคยก็อยู่ตลอด
อืม ตัวนี้บ่ถูก เงียบเหงาตัวนี้ ไม่มีสัญญาณตอบรับ <laughs> ได้บ่ อิหยังอันนี้ ยังบ่ได้อยู่ เบิ่งดู ปะโอ้ยจะไปเฮ็ดอันใดอันนี้บ่ได้ได้ นี่ นี่ดึงต้นดึงตัวนี้ บ่ได้ได้บ่
อืมอืมอืมมามา
บ่ได้บ่ อืมเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นเอาออกบ่ได้พี่น้องไว้เมื่อปลดอยู่เรือนเพิ่นว่า <laughs> แม่น
ฝนตก ข้าวยาม
จักแมงอิหยังมาในโทรศัพท์นี่
ข้าวยามเบ็ดให้มันแล้ว
เราเลยเปิดแฟลชเพราะว่ามันบ่อยากเห็น มาตอมอยู่ ฝนก็เริ่มมาแล้วเนาะ ตกได้ตกดี <laughs> ลินๆอยู่ จะใส่ฮอดพี่บ่
ที่ไหนหลังเดียวนี่แหละ
เออหลังสุดท้ายจ้ะ
บ่แม่นนะอยู่หลุมเขาก็มี
มีหลุมก็มีบ่ เป็นไซไว้อีก ไป
เบ็ดเป็นเกาะโตอะ
<laughs> ยับนัดเขายับเขาโตหลายเนาะเกาะไว้เลย ได้หลายโตเติบพี่น้องลงมายามแป๊บหนึ่งเนาะ เฮาก็ใส่แต่ยามหัวแลงจนหอบดึก มายาม ใส่แยงสีฟ้าสีเขียว
แต่ตานี่ก่อนหลังนะ
ใส่ไว้ยาม
เอาเมียนำ
อืม
เสียงฝนหรือเสียงรถเนาะ
คล้ายๆแต่ว่าอันป้าคือถือทรงเสือแล้วเนาะ
ฝนนี่
ตกแฮง น้ำก็มองขุ่นมองใสเนาะ
เอาลิดน้ำมาหน่อยนึง
อืม
บ่มีน้ำก็แห้งแล้งเลย
ตัวนี้ ตัวนี้บ่ถือเนาะ
อ่ะมาอีกแล้ว บ่มี คันปลาดุกที่เราไปเกี่ยวในเบ็ดนี่นะ
อ๋อ
คือพันพันคันมันที่
ตัวนี้บ่ได้ ฮอดหลุมพู้นบ่
นี่มันก็เลยคือเบ็ดแล้ว
แม่น พอดีเรากู้เบ็ดแล้วเราก็กลับบ้านแล้วบัดนี้ เมื่อแล้วโอ้ยโอ้ย
ตกมาแล้ว
<laughs> ฝนก็ตกห่ำแหละ พอได้กินบ่
นั่นแหละมีปลา
ใส่ไว้เลยบ่หรือกู้อีก
เบ็ดนี่นะ
อืม
ยื่นเศร้าไปแล้ว
แม่นเนาะ
ตัวนี้กู้เล็กๆล่ะ น้ำเชื่อเดียว
เสียงเขียดฮ้องอวบเอียดอวดเอียดอยู่เนาะ ทางนอกพู้นมาสอนก็ได้เดะ มันเป็นน้ำจอกลอกน้อยๆพอดีสอนแม่น
ข้างนอกแบบน้ำหลายแล้ว
แต่ว่าฝนตกนี่มันบ่อยากถูกเนาะบ่อยากหมานปานใด
ทางนี้มีน้ำเด้อ
ถ้าสอน เออค่อยไป ว่าเพิ่นลงมาฮอดพี้เฉยเนาะมาใส่ ฝนก็เที่ยวเซาเที่ยวตก
มากะติดค่ำ
แม่น
เพื่อควัดเหงื่อเพื่อเขียด
ว้าเริ่มแห้ง
พอดีเฮายามแล้วแล้วนี่
แม่นใครแต่ว่าเหยื่อก็ขวัดง่ายๆ เอามือขวัดขวัดหาแล้วก็ได้เลย ว้าแห้งมาอีกแล้วฝน สุดแล้วบ่ มาบัดนี้เนาะเราก็ออกมาแล้วพี่น้อง ใส่อันเบ็ดปะไว้แล้วก็ออกเมื่อเราสิเตรียมเมื่อแล้วมาเบิ่งปลาดุกพู้ ว้าได้จักโตอันนี้เบิ่งดู
ห้าตัวบ่
หาบ่
ฮอดบ่
บ่ที่โตหาโตเป๊ะๆกับแมงดาพี่น้องโอ้เบิ่ง ปลาดุกเนาะหมานอยู่เด้อ ตัวใหญ่เติบเนาะ
นี่
ก็ใหญ่อยู่ได้นี่แมงดากระถือบ่ฮู้ว่ามาได้ไสมันมันมีเนาะทุ่งนากันเนาะ
<laughs> มันมาอยู่ตามทุ่งนา
เออ พอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ยพวกเฮาใส่แยงมาคักแน่มื้อนี้ <laughs> เก่งเพิ่นจัดการเลย มาใส่คือเก่า ลองมาใส่เป็นครั้งแรกเลยตั้งแต่มาอยู่นำน้องราตรีเนาะ <laughs> ส่วนหลายนะพี่น้องมีแต่ไปใส่อยู่บ้านเพิ่นเพราะว่า เฮาก็บ่เคยใส่นี่แหละก็ปกติเห็นแต่แบบ แต่เก่าเนาะอยู่นำกันแถวเตาถ่านก็เห็นแต่ลุงแหลเพิ่นใส่เบ็ดกบอิหยังนั่นแหละ แต่บ่เคยเห็นเพิ่นใส่ปลา ปลาก็ถือบ่หลายหั้นนะเห็นกะ มันบ่มีเนาะ เพราะว่า ผู้ใดใส่บ่เป็นปานใดก็บ่ได้กินหั้นนะ บ่ฮู้หม้องสิใส่เนาะ มีแต่ว่าเราก็สิขอจบคลิปไปก่อนพี่น้องเพราะว่า
อืม
ตอนนี้ก็ ดึกแล้วเนาะเราสิกลับก่อน มีท่าเบิ่งยามเช้า <laughs> เอาพี่น้องคลิปนี้ลาไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะค่ำแหละ
โดย
โดยขอขอบบุญขอบคุณที่ว่าเขามารับชมคลิปเนาะ สิขอลาไปก่อนพวกเราก็เอาสบายดีเด้อ
สบายดีเด้อ
โดยสบายดี